โยสโซนพคะวานอรหังสัมมานสัมพุทโธ Sasa <laughs> ตาสะพากะวตอัุปภาคันมะกา r a n สเ n งนาโมตันาสะพวกะว i ทิขตะวะปเวเทสิโยธรรมังเทสสิอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปาริโยสานะกัลยาณังสัทตังสัพยัญ dramajar yang pakai တူတေင်္ဂရောမစေဧ pokala มคาทะโยเจวะสังเวคาปริกิตนาปาทานจะพนามาเสงหัวถอุสุทโอกรุณามหาโวโยจันตสุธาภรยานา สัมคังอะมาทเรนตังอิเตวะเมกันตพิปุชนยะตาวัตุตยังวันทยตาพิสัมคตังโอญังมยายังมมสะภุปะทว bhontu vetassa sammaghavasiddhiya upanno araham sammāsambuddho dhammojathesitodaniya อิวิปยุณโคนทุกโคยำปิจังนราปิตตัปิทุกลางสังคิเตนปัญจุปันตาขันธาทุขาสใสยาทิธรรม anavijjang rupang anata My am มัจหริยังจารามมังอิคุนังสิกาสัชิวะสัมมาปันนาตังโนธรรมมจหริยังอิมาสเกวาราสตุขกันทัสสะอันตะกิริยาญาสังวาตตุ ธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณาปาทางปนามเสงอัติสังขายนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตาสปฏิคาตายา Nasa pagkakataya ng samakasawa na tapasirin sa pasang-pasanang pagkakataya, yawa dewan irekwang pina pagtichatan na patisang. पातां पति सेवामि ने अथवाय न मथाय न मननाय न विभोसनाय या वधे वा इमाशाय पनाय विहिं सुहरति ยาพระมัจจริยานุขหายายิติปุรานันจะเวทนางปฏิหังคามนทวันจะเวทนางนาอุปาเทสามียาตราจเมภวิสติอนาวัจตาจพาสุวิหารุ パーカーヨーニーソーセーナーサナパティセワミヤワデワシタサパティカタ。<music> <music> เวนโดยธนังปฏิสัลลานารามัถังอติสังคายโยวนิโซติลานปัจจัยัเพสัจจาปริคารังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนา

Jiwa sanyo, sapani pada imani jiwara, nici kucinya nii, imang puti kaya, yang batawa hati wiyakucinya nici cayan ृन्द पातो रातु पाकुञ्जको चकुकलो धातु मतको निशतो निश्चिवोऽशन्यो सा भोपनायाम् बिन्द पातो हसि ญาทกุชนิโยชาญติยาาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมตเมเวทางยที่ทางเสนาสนังตาทุปขุญชะโกจะกุขโลธาตุมตกนิสตโนิชโวสุญญ Nima ni sena sana ni achikuchaninya ni yang batawa ativyachikuchaninya

งปุตติกายังปตวะอติวิยาชิกุชนิโยชายติอนธรรมยังปฏิธานคาทาโยพนามาเสงเทวัตาสันติวิหารวาสินีตุเป คาเโธิครตหิาหิมตะรมาธานะวันตุปตสิการนตทะวิหรมันดรเทราจะมาจานวกาจพิวโส นตัสัมภวาสังเสตชาตาอัตวุปปาติกานิยนิการธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขะารตุสังขยังาุจิรังสตงธรรมวธรรมัรา โมกขา,า,าทาอโยนพนามาเสเองอันติภรมังตโปติติขาความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบาอย่างยิง่งนิพพานังปารมังว่าทันติพุทธาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ว่าราณิพานเป็นเยี่ยมนาหิปปะชิตโตปะรูปคาติสมณนโนโหติรังวิเทยันโตผู้รังผานผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย เอตังพุทธานศาสนังนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสัพพะป,ะปะาปัสะการนังการไม่ทำบาปขั้งปวงหนึง่งปุสราสุปัมสัธาการบำเพ็นผู้สนให้ถึงพร้อมหนึง่งสาจิตตาปร,ริโยธปนัง การกันจิตของตนให้ของแ้วหนึ่งเอตังพุทธ,ธานาซาสนางนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอ,น,อนุปวาตุการไม่เข้าไปว่าร้ายกันหนึง่งอนุปคาโตการไม่เข้าไปล้างผลาญกันหนึง่ง อาติโมกข์จะสังวโรความสำรวมในพระปาฏิโมกหนึง่งมาตันยุตาจากพระตาสมินความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะหารหนึง่งปานตันจากสยนาสนังการนอนการนั่งอันสงัดหนึง่งอาทิจิตเตจะอายโยโค การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึง่งเอตังพุทธานาซาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย